ช่วงนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ ความสำเร็จของ Honda ในการก้าวขึ้นมาสู่อันดับที่หนึ่งของเมืองไทย โดยเริ่มต้นด้วยการแนะนำ Nova S สปอร์ตกึ่งครอบครัวรุ่นแรกของ Honda ในแบบเครื่องยนต์ สอง จังหวะ สูบเอียง สี่สิบ องศา ปริมาตรจริง หนึ่งร้อยห้า ซีซี ให้กำลังสูงสุด สิบเอ็ดจุดแปด แรงม้าที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาที ให้พลังอัตราเร่งที่จัดจ้าน และความเร็วสูงสุดที่เหนือใคร ซึ่งเหนือกว่า Yamaha Bell และ Suzuki Sprinter หนึ่งร้อย ซีซี ในเวลานั้น ผลก็ปรากฏว่า วัยรุ่นให้การตอบรับอย่างล้นหลาม ยอดขายถล่มทลาย และนำพาให้ Honda จากอันดับที่ สาม ของตลาดขึ้นมาสู่อันดับที่ หนึ่ง ในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นับถึงวันนี้ Honda สามารถครองตลาดอันดับที่ หนึ่ง มายาวนานถึง สามสิบสี่ ปีติดต่อกัน ถัดมาในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม Honda ก็เปิดตัว Nova R และ Nova อาร์ เอส รวมถึง Sela โดย Nova R นั้นก็มาแทนที่ Nova S ในขณะที่ Nova อาร์ เอส ก็มีการปรับเพิ่มเป็น ห้า เกียร์ และมีคลัตช์มือ ส่วน Sela ก็มีการปรับเพิ่มบังลมขนาดเล็ก เจาะกลุ่มลูกค้าแบบผู้หญิง ซึ่งก็ได้สร้างความฮือฮาให้กับวงการมอเตอร์ไซค์เป็นอย่างยิ่ง เป็นการต่อยอดความสำเร็จของ Nova S รุ่นแรก จากนั้นในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ Honda ก็เปิดตัว Nova อาร์ เอส Super ปรับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่ ใส่โช้คอัพหลังเดี่ยว เข้ามาต่อสู้กับ Suzuki Akira ที่กำลังร้อนแรงเป็นอย่างมากในเวลานั้น นับเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของ Honda ตลอดช่วงเวลา ห้า ปีของการจำหน่าย จาก Nova S ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด มาถึง Nova อาร์ เอส Super ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ห้า ปีของการขาย รถตระกูล Nova ทำตัวเลขไปทั้งสิ้น เจ็ดแสนสองหมื่น คัน คิดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดมอเตอร์ไซค์สปอร์ตกึ่งครอบครัวในเวลานั้น อย่างไรก็ตาม คู่แข่งรายสำคัญของ Honda ก็คือ Yamaha ได้มีการเปิดตัวรถสปอร์ตกึ่งครอบครัว สอง รุ่นใหม่ โดยเปิดตัว แซด อาร์ หนึ่งสองศูนย์ เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำ ให้พลังอัตราเร่งและความเร็วที่เหนือใคร โดยเปิดตัวในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และตามมาด้วย เจ อาร์ หนึ่งสองศูนย์ ในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ซึ่งเป็นการแก้เกม Honda อย่างน่ากลัวเพราะว่า Yamaha นั้นได้ปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์เป็นแบบทั้งหม้อน้ำและหม้อลม และมีการเพิ่ม ซีซี เข้าไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ซีซี ที่เหนือกว่ารถในตระกูลโนวาทั้งหมด ดังนั้นในช่วงปีพศ สอง พันห้าร้อยสามสิบหก หรือเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว Honda ก็มีกระแสข่าวว่า จะพัฒนารถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตกึ่งครอบครัวรุ่นใหม่ ที่จะมาต่อสู้กับ Yamaha และผมในเวลานั้นก็ได้มีการเกาะติดความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด จนกระทั่งมีกระแสข่าวในช่วงต้นปี พศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก ว่า Honda นั้นกำลังจะเปิดตัว Nova Dash เข้าสู่ตลาดเมืองไทย เพื่อสู้กับ Yamaha แซด อาร์ หนึ่งสองศูนย์ และ เจ อาร์ หนึ่งสองศูนย์ ซึ่งในช่วงนั้นกระแสข่าวแรงมากครับ และผมก็มั่นใจว่ารถรุ่นใหม่ของ Honda จะต้องเป็น Nova Dash อย่างแน่นอน จนกระทั่ง Honda ได้ออกจดหมายเชิญสื่อมวลชน ให้ไปร่วมงานแถลงข่าวในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก และผมก็ได้มีการรายงานข่าว ท้าทาย Honda ก่อนหน้าการเปิดตัวจะเริ่มขึ้น โดยท้าเดิมพันผู้บริหารของ Honda ว่า ร้อยบาทเอาขี้หมากองเดียว Honda จะมีการเปิดตัว Nova Dash อย่างแน่นอนในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม นั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว เรื่องราวของ Nova Dash จะเป็นอย่างไร ผมจะมาเล่าให้ฟังในโอกาสต่อไปครับ